นะครับอันนี้เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจอนะครับตรงรุ่น Chevrolet Trailblazer นะครับปี 2012-13 นะตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับลงตัวสวยงามนะครับหน้ากากเข้ารูปนะครับล็อก แน่นหนาแน่นอนนะครับแล้วก็ มีช่อง support จอ 9 นิ้วนะครับมีช่อง support ไฟฉุกเฉินเดิมนะตัวนี้ใช้ได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งนะครับระบบฟังก์ชัน control ที่พวงมาลัยเดิมนะครับใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับตัวนี้เพิ่มลดเสียงโหมดเปลี่ยนเพลงรับสายนะครับใช้ได้ครบเลยนะครับรวมไปถึงนะครับ ลำโพงนะ ดังครบนะครับ6ตัวก็คือจะมีลำโพงประตูหลังนะครับลำโพงที่ประตูแล้วก็ลำโพงบนคอนโซลนะดังครบนะครับตัวนี้ ในการใช้งานเบื้องต้นนะครับแล้วก็ เสียบต่อนะครับ USB นะโหลดไฟล์ภาพไฟล์เพลงมาไว้ในที่เก็บของฝั่งซ้ายได้นะก็จะมีช่องต่อ USB มาให้2พอร์ตนะครับตัวนี้ ทั้ง1ทั้ง2นะครับแล้วก็ระบบ FM นะ FM เนี่ยก็ใช้ได้นะครับท่านที่ เดี๋ยวนะนี่เพลงนะ ระบบ FM นะครับท่านที่ฟัง FM นะก็ยังใช้งานได้นะครับก็จะมีค้นหาคลื่นต่างๆนะครับปกตินะครับ แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนนะครับที่จะ คุยโทรศัพท์นะครับรับสายวางสายนะครับหรือว่าจะเล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนนะครับตัวนี้ระบบบลูทูธทำมาดีมากนะครับมีไมค์บลูทูธแยกให้ด้วยนะไมค์บลูทูธแยกก็ติดไว้ที่คอพวงมาลัยนะครับที่จะรับเสียงของเราได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับตัวจอนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและ hotspot นะอันนี้ก็เชื่อมเน็ตเรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถจะใช้งานแอปต่างๆได้นะครับเช่นแอป YouTube นะครับ แล้วก็สามารถจะเปิดค้นหา media ต่างๆได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นแอปนำทางนะครับ ก็ใช้งานได้นะตัวนี้ก็จะเป็นแอปนำทางเป็นของ Google Map นะครับ แล้วก็สามารถที่จะค้นหาเส้นทางต่างๆแล้วก็นำทางให้เราไปถึงจุดหมายปลายทางได้นะครับแบบง่ายดายนะครับหรือว่าจะเป็นแอปทีวีทีวีก็ได้นะครับ ปิดนำทางแอปทีวีก็ใช้ได้นะครับ มันก็จะมีแอปทีวีนะครับมาให้ใช้งาน แอปทีวีนะครับ ก็จะมีแอปทีวีนะครับ มาให้ใช้งานนะครับที่จะดูช่องทีวีต่างๆได้นะครับ นี่นะก็จะดูทีวีได้ปกตินะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับกับจอ Android ของแบรนด์ HiNet นะครับที่ support กับระบบเดิมรถได้นะครับแล้วก็ ติดตั้งตรงรุ่นนะครับกับ Chevrolet Trailblazer นะครับท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ Chevrolet Trailblazer นะครับที่จอเดิมเสียแล้วหรือว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรนะครับหรือว่า LINE ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็โอเคครับก็ขอจบรีวิวนี้ไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ